สวัสดีค่ะ เช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
เอาบุญมาฝากนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง <coughs> ร้อนกันแต่เช้าเลยนะคะ <coughs> ใช่ไหม
อืมวันนี้อากาศร้อนอบอ้าว
วันนี้อ่ะ คือพอพอป้าตาไอ้ตรงส่วนตรงเนี้ยก็จะเป็นห้องกินข้าว <coughs> แล้วก็ตรงส่วนข้างนอกตรงนู้นน่ะ ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวที่สำหรับแบบผัดอะไร มันก็จะอยู่ทางฝั่งอันนู้น
ใช่
ห้องทางนี้จะเป็นสำหรับอุ่นอาหารนิดๆหน่อยๆ เออ พอเปิดประตูออกมาปุ๊บ
วูบ
วูบเลยอ่ะ วูบเลยอ่ะ โอ้โห แบบ โอ้ นี่เราเข้าหน้าร้อนแล้วเนอะ แล้วก็อดอดทนอีกนิดนึง อดทนอีกนิดนึง เพื่อที่จะ
หน้าร้อนเลยเข้าหน้าฝน
ไม่ตอนนี้เรายังอยู่หน้าร้อนเดี๋ยว
ก็น่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อน ร้อน แล้วก็ร้อนมาก ร้อน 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 เหมือนอะไรนะ ไอ้ที่ว่าเจ้าของเพลง
เออ
มิลลิ มิลลิบอก มันร้อน ร้อน ร้อน ร้อนชิบหาย แล้วก็เออ เช้านี้คุณลุง บอกสิคะ เรา
อ๋อ
ใส่บาตรอะไรบ้าง
<coughs> เมื่อเช้า พอไปถึงหน้าวัดปุ๊บโอ้โหเจอท่าน
ท่านกำลังเดินออก
ประกรณ์ออกจากวัดพอดี
หกโมงแปดนาทีนั่นน่ะ
อ่า หกโมงแปดนาทีเอง <coughs> เรากะว่าสักหกโมงสิบก็จะได้เจอเออได้เจอหน้าวัดเลย
อืม
ได้ใส่
ได้ใส่บาตรสามรูป
สามลูก อ่า
คือ เดี๋ยวจะบอกก่อนนะคะ สำหรับตัวป้าตาเองนะ เรา เราถือซะว่า เราใส่บาตรพระตรงไหนก็ได้ แต่ถ้าเราไปเห็นซึ่งหน้าเราต้องต้องใส่ แล้วมันก็ถือว่าเป็นมงคลนะ ได้ใส่บาตรท่านประกรณ์เนี่ย แต่เมื่อวานท่านบอกนะ
เออ
เมื่อวาน
ท่านไม่ท่านบอกท่านไม่ได้เดิน
ท่านไม่ได้เดิน ท่านไม่ได้เดินบาตร แต่พระเดิน ลุงน้อง ลุงน้องทั้งหลายมาเดิน หลวงพี่ไม่ได้เดิน ก็เลยบอกว่าเจ้าค่ะ แต่ก็เราก็ถวาย
ขับให้
ฝาก เอ่อ ฝากถวายท่านไปด้วย ฝากพระถวายท่านไปด้วย แล้วก็ ครูบาชีพก็ โทรมาบอกว่า ขอบคุณมากนะโยมตาที่ทำอาหารแบบเนี้ยครูบาชีพอิ่มทั้งวันเลย อิ่มบุญสาธุ มันเป็นความปิติยินดีของเราทั้งสองคนนะคะ ที่เรายังมีครูบาอาจารย์ที่ท่านเมตตา แล้วก็ท่านยังนึกถึง นึกถึงเราอะเนาะว่าเอออยากให้โยมตาทำบุญแต่แรกจะไม่ยอมเอาสตางค์ไม่ได้ไม่ได้ อยากร่วมบุญกับโยมตาเหลือเกิน โยมเพราะว่า คือทุกคนน่ะ
ก็
เหมือนครูอะนะพอเขาเห็นเด็กที่สอบผ่านหรือไปเรียนที่ไหนได้เขาก็ยินดีนะคะเขาก็ดีใจด้วยเออนี่ เด็กคนนี้เขาสอบผ่านได้แล้วนะก็เลยบอกเออนั่นแหละแต่นี้ท่านก็เตือนมาอยู่อย่างหนึ่งท่านบอกว่า อย่าติดสุข อย่าติดสุข จนลืมปฏิบัติแล้วก็เลยบอกว่าคือเออคือคือจริงๆแหละเราอะทำทานมากกว่าปฏิบัตินะตอนเนี้ยภาวนาของเราอะเรายัง ยังไม่แต่ถามว่าการนั่งป้าตาแบบป้าตาพูดอย่างนี้นะคะ การทำงานของป้าตาทุกกิริยาบุญของป้าตาเนี่ย ป้าตารู้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไม่ได้ขาดสติ ทำสิ่งใดก็จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นแล้วไม่ใช่ประเภทแบบ เอ่อ ทำกับข้าวปั้นหมูก็นึกไปถึงผับไม่ใช่ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอาจจะใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ทุกครั้งที่ใจนะหั่นมีดหั่นลงไปในหัวหอมหรือไปอะไรเนี่ยจะรู้ถึงจะรู้ถึงเนี่ยตอนนี้ที่ป้าตาจับอยู่ป้าตาก็จะต้องรู้ด้วยว่าเนี่ยคือมีดที่จะลงไป ในนี้มันจะรู้สึกรู้สึกทันทีเลยว่าเราตาม แล้วก็ รู้แล้วว่าที่ท่านพระครูถามว่า ภาวนาตอนไหนได้ปัญญาแล้วภาวนาตอนไหนได้สมถะสำหรับตัวป้าตาเองนะคะป้าตาคิดอย่างนี้เดี๋ยววันพระจะต้องไปสอบอารมณ์กับท่านพระครู
แม่ ก็ว่าให้กันบ้านมาใช่ไหม
ให้กันบ้านมา
วันนี้ว่าจะไปตอบซะหน่อยไม่เจอ
<laughs> วันนี้ว่าจะไปตอบก็เลยบอกว่า
อย่าอย่าท่านท่าน
เออ ทุกครั้งที่ทุกครั้งที่เราภาวนาเนี่ย ภาวนาของเราอ่ะถ้าเราได้ถ้าเราได้ความสงบนั้นถ้าได้ได้ความสงบนะ ความสงบนะคือสมถะ ติดเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะไปติดอยู่ตรงสมถะ คือชอบที่จะสงบเพราะความสงบจะทำให้ใจเป็นสุข ถูกไหมคะสำหรับป้าตาความคิดของป้าตานะคะแล้วก็คือจะทำให้ใจจะความสงบเป็นสมถะจะทำให้ใจเป็นสุขแล้วคนส่วนใหญ่ก็จะไปติดสุข ส่วนวิปัสสนาเนี่ยคือการพิจารณาพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา คือพพิจารณาไปด้วยคือกำหนดเหมือนเรากำหนดคำว่าลมหายใจเข้าเรารู้นี่ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก อันนั้นน่ะเดี๋ยวพอเราขึ้นมาพอเราผ่านปหนึ่งปสองปสาม ปัญญามันก็จะเดิน เราก็เลยถามว่าแต่เราสองเมื่อคืนเมื่อเช้ายังคุยกับคุณลุงว่าแต่วิปัสสนาสมถะ สองสิ่งเนี้ยแยกจากกันไม่ได้ เพราะก่อนที่จะมาได้วิปัสสนาเราอยู่ในสมถะมาก่อน เราอยู่ในความสงบมาก่อน ทีนี้พอเราเรียนขึ้นมามากเนี่ยเราไม่เอาและความสงบเราไม่เอาและความสุข เราจะเอาปัญญา เราก็เริ่มพิจารณาแล้วนะ เราปวด เรารู้นี่ว่าเราปวด ปวดด้วยอะไรปวดไหนแขนปวดขาปวดแขนชาขาชา ชาซ้ายชาขวา อุ๊บเป็นยังไงแต่ถามสุดท้ายแล้วก็เราก็ต้องวางสิ่งพวกนี้ไว้ เป็นอะไรที่เรียนไม่จบ เรียนไม่จบจริงๆเลยเมื่อวานก็ได้ได้เสวนาธรรมกับครูบาชีพครูบาชีพก็ให้อะไรเราเยอะเลยนะครูบาชีพบอกครูบาชีพยินดีกับเราสองคนด้วย แต่แต่โยมตาก็ยังติดบอกท่านเจ้าขา ตอนนี้นะคะคุณลุงแดงอ่ะข้ามหน้าข้ามตา โยมไปแล้วเจ้าค่ะท่านยังหัวเราะเลยท่านบอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยโยมตาก็ยังไปติดอยู่เนี่ยติดอะไรรู้ไหมคะ ติดความมีตัวตนไง เราเขาเรียกว่าอะไร เอ่อที่ท่านพระครูบอกความมีตัวตนของเราไง ความแบบคือเรารู้เรามาก่อนนะเราปฏิบัติก่อนนะเราอย่างนั้นเราอย่างนี้คือนี่ไงคือการไม่ยอมเนี่ยคือการไม่ยอมเราบอกเออก็ยังบอกว่าแต่เรารู้ใช่ไหมพอเรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่เนี่ยไม่ดี นั่นแหละเรามีปัญญา สิ่งที่เราสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอิจฉา นั่นเรามีปัญญา เห็นไหม ความรู้สึกของเรามันจะบอกเราเลยว่าเราจะเดินไปทางอกุศล หรือเราจะ คิดในทาง กุศลเห็นไหมคะ ความรู้สึกอะคือพูดแล้วก็บอกว่าไม่ให้พูดเออไม่ให้เราพูดหรือเราคิดในสิ่งที่ไม่ดีเพราะเดี๋ยวมันจะติด มันจะติดอยู่ในใจแล้วมันจะออกไม่ได้ เราถึงบอกว่าคือครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ยังเห็นว่าเออเนี่ยการการสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยแต่แต่ท่านเตือนอย่าอย่าติดสุขนะ อย่าติดก็เลยวันนี้ก็เลยบอกคุณลุงแดงว่าไม่หรอกเพราะว่าวิปัสสนากรรมฐานสมถะพวกนี้สมถะวิปัสสนาต่างๆเนี่ยมันเป็นของคู่กัน เหมือนมีสติก็ต้องมีสัมปัญญาสัมปชัญญะ
วิปัสสนากรรมฐาน
เนี่ยแหละค่ะเราก็เลยบอกว่าแต่ต้องทำให้มากขึ้น ให้รู้เพราะว่าเพราะว่าไงอะคือเหมือนว่ามันบางทีเอาอย่างนี้อะอย่างป้าตาพิจารณาธรรมต่างๆอย่างเมื่อวานไปนั่งรอน้องอิ่ม ก็เปิดเทปธรรมะของหลวงพ่อจรัญ แล้วหลวงพ่อจรัญก็เทศสอนในคำสอนของท่านเราก็ มีเหตุมีผลมีเหตุมีผลแล้วก็พิจารณาธรรมไปตามเลยต้องบอกเลยว่าอุ๊ยเดี๋ยวนี้ฉันไม่อยากบอกนะคะว่าตัวเองเก่งต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ฉันพัฒนาขึ้นไม่ใช่ฟังธรรมหูซ้ายทะลุหูขวา แล้วไม่รู้เรื่อง แล้วก็ประเภทแบบ พอไม่รู้แล้วถามอ่ะอยากจะถามจริงๆเลยอ่ะแต่คุณลุงก็บอกว่าถามอีกแล้ว แล้วก็อยากรู้อ่ะคือพอรู้ เฮ้อ ก็จะไปถามใครล่ะถ้าไม่ถามครูบาอาจารย์ ฮะ ไปถามไอ้ส่งได้ไหม ไปถามไอ้พจน์ได้ไหมจะรู้เรื่องไหมเนี่ยใช่ไหมคะเนี่ยมันก็เป็น มันก็เป็นอะไรที่เรามีความรู้สึกว่าเนี่ยในชีวิตประจำวันเราก็จะคุยกันอย่างเงี้ยบางครั้งเราก็จะบอกเออพ่ออันนี้ไม่ดีนะแต่คุณลุงแดงแหละไม่กล้าที่จะบอกป้าตาหรอกว่าตาอันนี้ไม่ดีนะอันนั้นไม่ดีหรอกเพราะคุณลุงกลัวป้าตาดุ จริงๆหนูไม่ดุ วันนี้ก็ทำกับข้าวแค่ง่ายๆไม่ได้ทำอะไรมากมายก็ คือจริงๆแล้ววันนี้รู้สึกแบบว่ายังบอกคุณลุงแดงเลย เออเนาะเราทำกับข้าวทุกวันเราก็เบื่อนะเบื่อเบื่อที่จะใช่ไหม เบื่อที่จะ เบื่อที่จะกิน แต่เขาบอกว่าถ้าเบื่อกินเมื่อไหร่จะตาย เบื่อที่จะกินแต่คุณลุงไม่เชื่อหรอกเพราะว่าเมื่อคืนป้าตายังออกมาต้มมาม่าเลย <laughs> ออกมา
ดีไม่ดีเมื่อเมื่อเมื่อคืนแม่ออกมากินทุเรียนในตู้นี้
ไม่เอ้ยตูนอ่ะตูนขอบคุณนะ
โดนสา โอ้โห
ที่เอาทุเรียนมาฝาก
มาจากจันทร์เลยว่ะ
มาฝากป้าตากับคุณลุงแดงขอบคุณมากเลย ตูนเนี่ยเป็นเป็นคนที่ เดี๋ยวไว้วันที่ป้าตาครบหนึ่งพันก่อนป้าตาจะไปตามตะเวนสัมภาษณ์ สัมภาษณ์คนที่ที่ เขามีความกตัญญูความกตัญญูของเขาส่งให้เขามีปัจจุบัน
เคยอยู่ด้วยกันนะ ผลบุญเขานี่โอ้โห
ที่ดี
ดีมาก
เราถึงอยากบอกว่าเดี๋ยวไว้ให้ป้าตาครบจำนวนครบหนึ่งพันก่อนแล้วซึ่งป้าตาจะต้องออกไปออกไปทำในสิ่งที่อยากจะให้ทุกคนเห็นไว้ว่าหนึ่ง คุณมีความกตัญญูสิ่งที่คุณได้รับในปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่คุณได้รับในปัจจุบันเนี่ยคืออะไรและถ้าคุณอกตัญญูสิ่งที่คุณได้รับในปัจจุบันคืออะไรอยากให้คุณได้เห็นเลยแหละว่า ในในเทาก่อนที่มันจะเป็นสีเทามันจะมีขาว ใหม่ก่อนที่มันเป็นสีเทามันจะมีดำมาก่อน พอดำแล้วเราเริ่มขาว ต้องเข้าใจนะคะ คนเกิดมาไม่เหมือนกัน บางคนน่ะเขาบอกถ้าเขาถ้าเขาเป็นเทาเขาไม่เอา ไม่เราต้องคนเราเกิดมาไม่เหมือนกัน คุณเกิดมาเป็นขาวบริสุทธิ์นั่นอนุโมทนาสาธุ คุณมีบุญ คุณมีบุญมาเกิด คุณมีของเก่ามาเกิดแต่เราอ่ะไม่มีของเก่าเราจะมาหาของใหม่ในชาตินี้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่า ก็ยังดีอ่ะเราชอบท่านววชิระเมธีท่านพูดเลยว่าที่ท่านเทศว่าท่านชอบที่จะสอนคนสีเทา จริงนะ เมื่อวานยังบอกคุณลุงแดงเลยตานี่เปรียบเสมือนอะไรบัวเหล่าที่สาม
ใช่
เป็นเหล่าที่สามนะสอนได้แต่ขอให้ได้สอนเถอะ ไม่ใช่พอมาเห็นเราพอรู้ว่าเราเป็นเหล่าที่สามแล้วเมินเราเลยบางคนไม่ต้องทำละเอาเด็ดทิ้งเลยอ่ะ เด็ดออกนอกกระถางไปเลยอ่ะให้โอกาสเราบ้างให้โอกาสเราสิไม่ภูมิใจเหรอที่แบบเนาะเรายังบอกเลยใครอ่ะเนาะที่จะมีแบบพระพุทธเจ้าไม่มีแล้ว ไม่มีเลยถึงจะเป็น เทือกเขาเรากอแต่ก็ไม่ใช่เราก็เลยบอกเออ เราอะสอนได้นะแต่ใช้เวลาหน่อย แหมจะสอนแต่ด็อกเตอร์จะสอนแต่ปริญญาเอกอะ
อืม
และไอ้ปสี่ปห้าที่มันเรียนไม่จบอะไม่คิดที่จะสอนเหรอเราไม่ชอบเลยนะ
ก็ได้ ก็ดักดานอยู่ต่อไป
เออเมื่อก่อนเนี่ยเราเคยเราเคยพา ตอนนั้นรุ่นพี่มศ สี่ถูกไล่ออกม มศ สองถูกไล่ออกและเราอยู่ปเจ็ด เราไปก่อม็อบนะ เราพาพวกเพื่อนเพื่อนลงคะแนนไม่ได้เป็นครูจะมาทิ้งนักเรียนครูเปรียบเสมือนเรือจ้างนี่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 คือนิสัยของตาสมัยก่อนนะ โอ้ออกพูดเสาธงเลยครูเปรียบเสมือนเรือจ้างเมื่อครูรับพวกเราขึ้นเรือแล้วอ่ะ ไม่ว่าจะพายเรือพาแม่น้ำลำคลองผ่ามหาสมุทรครูจะทิ้งเราลง ออกจากเรือเหรอ ครูจะผลักนักเรียนออกจากเรือเหรอผลปรากฏพี่คนนั้นไม่ได้ออกนะเพียงแต่ทำทันบน เห็นไหม อยู่ๆอ่ะจะทิ้งเราถีบเราตกเรือเลยโอเคค่ะลูกเดี๋ยวแม่ตาม น้องอิ่มจะไปทำงานแล้วค่ะเราถึงบอกไม่ได้ไม่ได้คุณเปรียบเสมือนแล้วคุณเป็นเรือจ้าง เรือจ้างล่ะอย่าตีความหมายเรือลำนี้ว่าจะพานักเรียนไปแค่ข้ามคลองนะเรือจ้างบางเรือเนี่ยโอ้โหพ่อ พาออกจากคลองสู่แม่น้ำ สู่ทะเลสู่มหาสมุทรเลยนะครูบางคนเนี่ยเราถึงบอกเลยว่าอย่า คุณต้องเป็นครูด้วยใจ เป็นอาจารย์เราด้วยใจเราถึงบอกว่าเออนะคนที่เขาโชคดีเขาเกิดมาเขามีครูบาอาจารย์เนี่ยยังบอกบอกเมื่อวานยังบอกครูบาชีพแล้วครูบาบอกดูไม่ได้เออโยมไม่ได้เขียนชื่อท่านเพราะว่า ท่านก็เลยบอกโยมก็ยังติดอยู่ไม่ได้ติดโยมไม่ได้ติดถึงนั้นแต่โยมกลัวว่าเดี๋ยวทัวร์จะลง <laughs> ก็เลยบอกโยมไม่รับทัวร์นะเจ้าค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สินค้าของเราใช้ดีจึงบอกต่อผงซักฟอกเพียวสเปรย์พ่นปากกระชายขาวว้าวฟองน้ำมหัศจรรย์
ส
สบู่สมุนไพรบัวชมพู ใช้ดีจึงบอกต่อนะคะเส้นทางบุญของฉัน ลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมทานอาหารเช้ากันนะบางคนบอกว่าเนี่ยป้าตามีสองบุคลิก ชอบแบบไหนคอมเมนต์มานะคะ
ยะถา วาริวหา ปุรา ปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินัง เปตานัง อุปกะปฏิตัง ตุมหัง ขิปเมวะริยตุ สัพเพวินุสังกปา จันโท ปนรโส ยะถา